สวัสดีครับพี่น้องรอบเช้าเก้านาฬิกา
อืม
ได้เวลาสันพกยาหาร
อืม
นี่ หน่อไม้หวานบ่
ชิมเบิ่ง
อีหน่อไม้แม่น แม่บูดแกงแซ่บคักเลยเดะนี่เบิ่งทรง
อืม
อ่ะไปทางพุ่น
มาแหมมาหา
เอาเอาก่อนเลยครับ
ผู้ใดบ่กินกะบ่แซ่บเท่านั้นล่ะ อาหารเช้าวันนี้ สุดยอดไปเลย อืม
โอ้บรรยากาศดีครับเนาะเย็นๆอากาศเย็นคักมื้อนี้
อืม เข้ากันดีครับ
แม่นครับ
หิวข้าว ซุมนี้บ่ได้เด้สองเฒ่าหิวข้าว
กับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆอืม
สั่นสั่นโดดๆเลย
ร้อนเลย อันนี้ก็หม่ำบ่
ไส้กรอกแซ่บ
ไส้กรอก
ไส้กรอก
อืม
เอาทีมไอ้แม่เพิ่นอยู่บ้านบ้านขอนแก่นพุ่นติเนาะ พาเด็กน้อยไปโรงเรียน
แม่นเอากล่องข้าวไปนำมื้อนี้
อืม
มาเด้อ
ยายหนุ่ยสะแยะ เดี๋ยวค่อยไปให้
ขนส่งสองสำราญอยู่ทางไหนวะ
เนี่ย ยายหนุ่ยสะแยะเลย
มา
พอกันพอกันใส่พาลูกๆไปตลาดน้ำได้ไป
มา ฮะ
ตลาดอิหยังนะอยู่ขอนแก่น
โอ้ยปะไอประตูหนังตลาดน้ำนะ
เออประตูน้ำพอได้ทางมีแนวซื้อ
มามา
มาไผสิไปสิพาไป
เออ
เอามือนั้นพาเอกไป
ว่า ว่าพอกันใส่พาไปนะมันสิสิ
โอ้ย
ม่วนๆ
เราสิไปหยังเด้อ
เรียกผู้ภาพไป
เราถ่ายคลิปเราบ่ไปรถข่อยบ่บ่ว่าง
อืม
นั่นบ่
บ่ไปผู้ชายขึ้นรถดอกมื้อนั้นข่อยก็เกือบตายเอา <laughs> มาส่ง ผัวข่อยสะแงะเลย
ไอเบิดคืนมาแม่
อืม
เพิ่นสิจิ้มคอจั่งซั่นล่ะถ้าผู้ชายขึ้นรถ
ปาดแม่ได้หยังมานำนี่
ดากไก่
ตูด
อันนี้ซื้อมาให้หมา
เดี๋ยว
ห่วย
<laughs> กระดูกซื้อ
ตอนนั้นแม่เพิ่นนะ
โอ้
กระดูกซื้อมาให้หมา
อ่ะเดี๋ยวเอาช้อน อันนี้
พวกมันอิ่มอยู่
อันนี้เอาช้อนใส่
สวยป่ะ
เอาช้อนนี่ใส่
Thank you
อืม
ใส่นี่เพิ่น
อืม
เป็นคนมักดักดากไหมแต่ดากคนบ่มัก <laughs> มันขึ้นบอกโอนออกมา ไม่เปิด
คันมีจั่งซี้ขาดตำบักหุ่งเท่านั้นแหล้ว
พูดแล้ว
เดี๋ยวยามเช้าเนาะยามเช้า
ว้ายมือนั่นตีสี่เด้อไปตัวเดี๋ยวมากินอยู่ผู้เดียว
ว่าบ่เลือกกินอีหลีแต่ตำบักหุ่งนี่กินตลอดเวลาเลย
เฮ็ดเฮ็ดหลายแนวมันบ่เบิด
แม่น
แมน
มันหลายเลยมันหลายคักแล้ว
อย่าซีดอย่าซีด
บอกว่าอย่าเสียด
อย่าซีด
กินเหล้า เอ้า คือนั่นว่าใส่ว่าหัวสิลานเนาะ เบิ่งอันพวกนั้นมันจับข่อยไปใส่ยาบ้านหนังการ์ตูนมาพวกญาติข่อยไหม
ที่สุดเขาตัว
เหรอ
ฮะพวกพี่น้องข่อยแล้วมันสิเอาสมบัติข่อย เข้าตำรวจไปไปเอาตำรวจออกจากไอ้นี่ ผมข่อยงอกมัน
เอาพี่น้องเดี๋ยวพบกันในคลิปใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ
เป็นยาวเดี๋ยวล่ะ
ฝากพี่น้องสวัสดี
ไอ้มาก
มันหล่นเลยในผม
ครับ สวัสดีครับ
อย่าถามหาพี่เหย้า
อืมเอาไปไว้ให้หมาหมาอยู่เซเว่นนั่น
แล้วนอนบ่หลับเลยต้องหาผมได้เดี๋ยว
ผู้ใด
ไป
ไอ้เงา
บ่ได้กินกาแฟนะ
เออ
บ่ได้ส่งให้กินเด้
คนใส่นะคนสารคามบ่
คนใส่เนาะ
ฮะ
ไหน
คนใส่เนาะยาม
ยะโสครับ ยะโสธร
แถวบ้านตัวมีนั่นบ่
อืม
หน่อไม้หวานไหมตะกี้ผู้บ่าวซ้ำหน่อยอั่น
หน่อไม้หวานนี่เหรอนี่หน่อไม้บาน
ไปไปเรียนนั่น บ่แม่นมันสิเป็นอันนอนยาวๆกัดกินคืออ้อยแหม
มีมีครับ
แถวทางนั้นเขามีเด้ชัยภูมิอันเลื่อยเมืองเลย
มีครับบ้านผมกับปลูกอยู่แม่
เอามาให้แหน่
เดี๋ยวจะต้อง
<laughs> สิเอาพันธุ์มัน เพราะว่าพวกอันเด็กน้อยตะกี้อั่นสมัยตะกี้มันไปเฮ็ด
แซ่บแซ่บ
ไปอยู่อั่นอิหยังวะ
ตัดกินเลยไหมเพราะต้อง
แม่นเขาปอกกัดกินเลยมันจะหวาน
เอามีอยู่ติ
มี
นะครับ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
แถวชัยภูมิเขามี
เออน้องใหม่หวาน
เฮาทอดบ่เบิดเหลือสองอัน
อา
ชัยภูมิมัน
แต่อยู่วัดยัง
เอาอย่างมันกินบ่เบิด
เมืองเลยเขามี
ปลูกยัง อยู่วัดอยู่วัดปลูกไว้ยังไร
แต่ทอดแล้วมันมันบ่กินเด้มันแห้ง
เวลานั้นก็เอามาพาปอกปอก
แซ่บเด้อแซ่บอะ
แม่น
ไปฉันโยมเลย
อืม
ลวกกินกับน้ำจิ้ม
ไปตัดมายามเช้าเลย บ่ต้องไปปอกตัดปอกเสีย
เอา
กลับมาเขาไปซื้อข้าวมาต้มหมดซ้ำ
กินก่อน
นี่เลยตลาดนัด
เอ้า ผักแวนมันไม่น่ากินกลับมาเฮ้ย
นี่เด้อ
นี่ได้ปน
ผักแวน
เออนี่ได้ปนไหม
เอาอยู่บ่
เอา มื้อนั้นเขาเก็บอยู่ซะ <laughs> เอาไปวางไว้คนนี้มาพี่ซ้ำ
ใช้ป่น
ก็ดีเด้ปนแห้งไหม
ตัวยาวอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อน มันไม่ตำแตงไม่ตำ
ผู้ใด อืม
เวลาเดี๋ยวเรามันมีใส่เสื้อผ้ากรอกมันกรอกใส่เสื้อผ้าที่ขาย
ตัวนี้จะตามฉันเด้อเสียกินไก่ มึงห้ามขัดขวางเด้อมึงนี่ผู้บ่าวหลาย แจ๊ด แจ๊ด you can see
บ่ หลับไปไหนเนาะ
หึ
ไอ้เงา
แจ๊ด can eating มึงขึ้นยังมานะข่อยเลยขอบอกกลับเดนมาร์กไปช่วงนี้ถ้าวันพระเพิ่นก็มา บอกวันพระเพิ่นก็กลับไปขึ้น
ผีฝรั่งบ่
อยู่ข้างล่าง
ผีฝรั่งคือสิเหี้ยนแท้
เอาจะบ่เสียทางเด้อนางมานะข่อย
มาบอกเลขแหน่เป็นหยัง
จะบ่เอาข่อยถือทุกงวดไหม
บอก
มีใดข่อยบ่ถือหน้าหลัง
เดี๋ยวดูก่อน
ข่อยถือหมด ข่อยเจ้าเสียบ่ข่อยถือหมื่น
ขับรถให้แม่เอาไอเบิดทางไหม
หมื่นคูณพัน
ไผ
ข่อยสิจิ้มคอข่อย ผัวข่อย
หึ
ไอไอแบบเบิดทางเลย
ข่อยบ่ให้ผู้ชายขับเด้
ผู้ใด
มือนั้นผมมากับแม่ผมขับรถให้แม่
รถข่อยล่ะ
ก็ขอเพิ่นตัวยามขึ้น
อืม
อือ
ก็ขอตัวลูกเอาเด้อบ่ได้เอาเขาเอา
เพิ่นบ่ให้ ผัวข่อยบ่ให้
ขับรถให้
กับ
ไอเบิดทางเลย
เพิ่นบ่ให้ผัวข่อยเพิ่นห่วงตัว
มาหอดจังเศร้าไหม
มันกินเยอะหน่อยหักความอยู่
ลงรถจังเศร้าไหม
อืม
อือเพิ่นบ่เฮ็ด
เดี๋ยว
ครับ
เฮ้ยมันจะเข้าข้างเจ้าของ
เอาจะบ่เชื่อถามโอถามบ่ละใจเลยเด้อ ถ้าว่าข่อยเว้า
เตะใส่ตะกั่วเจ้าของเนาะคันว่ามักผู้บ่าว
เอา
ผีบ้า
เอาบ่เชื่อบ่อันนี้ข่อยข่อยให้ถามบ่ละใจกับโอเลย
ผีหลอก บ่ถามดอกคนเฮาน่ะ คันว่ามันมีอีหลีคือสิกล้าเฮ็ดไปมักผู้นั้นมักผู้นี้คันว่าผัวเหี้ยนกะด้อเอาเว้าใส่หน้าคลิปเลยนี่
ข่อยบ่ได้มักแหม่ข่อยบ่ได้มักแหม่ข่อยมักม่วนแหม่
นี่ บ่ได้มักมาหาจะแตกหยัง
เอ้า
โอ้ยอย่าให้กูด่านะ
ด่าของพยานของท่านเจ้าเพราะว่าเจ้าเห็นยิงรีบว่าฉันชอบหลั่นล้าแบบฉันมักมวนไหม
โอ้กูกินข้าวสุกก็เว้ากันนักเลยสิสมัคร
ข่อยตาย
มันใส่แล้วแหม คันว่าผัวบ่ให้บ่หันนี่หันนี่แต่ว่ามาหาผู้บ่าว
อ้าวผัวตายแล้วแม่เอามันตายแล้วแม่มัน
แล้วมันตายแล้วสิไปแล้วจานมันหยัง
เอา บ่ได้ย่านแม่เอาถ้าย่านข่อยคือสิให้น้องมานำข่อยมาส่งจากมาจากบ้านอุ้งอิง
อืม อืม คันว่าเขาเขาเหียนเธอเว้าหาจะแต่งสั่น
เอา
อ้าวอ้าว
เอาถามมันเบิ่งข่อยถามไอ้ถามเบิ่ง
อืม บัดนี้ว่าเขาเหียนบัดนี้คือไปกราบมักผู้บ่าวบัดนี้
ก็บ่ได้มักข่อยมวนไป
งอแตก
โอ้ยความเหนื่อยได้
อืม เว้าแล้วของขืนวะ
มันชอบข่อยบอกว่าไปกวาดเองข่อยเฮ็ดหยังกันแม่ ข่อยจ่ายค่าห้องให้เด้
ต่อไปนี่สิเหลือแต่ไม้กับรอยยิ้มสิบอกให้
ข่อยเหลือแต่หมอยไหนอันนี้ข่อยใช้เงินข่อยเงินผัวข่อยท่านมาเอ้าเดี๋ยวมันเหลือไหน
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่
โอ้ยกูคือสิเฝ้ากินเบนเบนเฝ้ากินแกงหน่อไม้ฮะ
ข่อยใช้เงินข่อย เดี๋ยวข่อยจะจับมือหาย
เดี๋ยวมันเสียเดี๋ยวเสียงกันหน่อย เอา
เอามาอีกลอตเตอรี่ใบหนึ่งอ่ะ
ได้ตะกา เจ้ากินบางมือนั่นข่อยใจพันสามให้ข่อยสามไว้
เอามาอีกลอตเตอรี่ใบหนึ่งน่ะ
เจ้าบ่ต้องซีเรียสข่อยท่านเพิ่น
บ่ซีเรียสซื่อๆอยู่
คู่ใดที่คอยเว้าหยอกกันเด้อพี่น้อง ลางคนกะลางคนกะอินน้ำมาด้วยไป
เออ ว่าละใช่บางนี่
อิงก็สร้างละ
พี่ยังกลับบ้านบ่กูไปซื้อมาอีกสองหมื่น ตอนนี้ ไอ้น้องคนนั้นบอกว่า
ว่าหม้อสิถือเหล็กหลายด้วยพี่พร
เออ
นั่นแหละสู้การกัน
มัน
อืม
มันถามว่า
อ๋อ
เอ้าเสียงผู้ใด
บ่แม่นแมวเด้นี่
กูว่าเสียงเขาค่อย
กัดกันบ่แม่นแมวเด้
ถามน้องคนนี้เลยขอไปแจกลอตเตอรี่
อืม
พวกอยู่ข้างๆมันวางใดเนาะมันมาถามถ้าเขาถือรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเสียไหนก็ให้เขาถือไปก็ค่อยแจกนะ
เออเขามากูแก่มาเจ้
ถามเบิ่งร้อยเอ็ดข่อยแจกจากคนแม่นบ่ข่อยอยู่กับไอ้นี่ก็ตลอดก็เบนตลอด ข่อยแจกบัดตอนนี้โอ้มันด่าข่อยมืองานผู้ใดปะอีหยังมาไปแจกแต่ลอตเตอรี่เนี่ยจึงแจกเงินบักพร้าว
โอนี่คือไผโอนี่
เด้พระราชชัยเด้
บ่โอ้น้องเราพระเอกรถแห่หรอบ่ เราโสดบ่
อยู่นี่ดับบ่
เดี๋ยวเห็น
เราโสดบ่
โอ้ยเราจะไปหูแต่เนาะ
อืม
เออ เดี๋ยวพระราชชัยเดี๋ยวลูกสองก็ไปเลี้ยงซอย พระราชชัย
ใครอยู่ดอกมาคนโสด
เอ้า ผู้บ่าวข่อยก็มีเดนมาร์ก เดี๋ยวเขาก็มางานเจ้าไปบ่งานข่อยอ่ะ
บ่
ข่อยเชิญบทโจอุ้งอิงกลับไปได้เดี๋ยวนี้
จะสร้างเขาบ่ไป
เป็นหยังเขาบ่ไป ย่านค่าน้ำมันบ่
ให้มันหอดมือก่อน
เอาข่อยใจอัน สัญญากับไอ้นี่ไปแล้วแม่รถแห่สองคันมา
แต่นั่นแหละให้มันหอดมือก่อน
เจ้าไปใส่ งานใส่
เจ้าขอยถึงแล้ววันที่หนึ่งขอยกับ หนีตัวเนาะไปอยู่บ้านอยู่ซองของตัวเนาะ
ข่อยได้ยินข่าวว่าปวดขาบ่ล่ำแต่ถ่ายคลิปเบิดมือบ่ปวดขาก็ว่า
คนละอย่างก่อน
แม่น มันมวนคนละแบบแม่นบ่นั่นก็
อืม
กินข้าวกินข้าว
การล่ำขึ้นต้องต้องขึ้นไปยืนอยู่เป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแต่มัน
งานครับ
แป๊บเดียวก็นั่งแป๊บเดียวก็นั่ง
จะกินป่นปลาให้ปะ
มาพอกันคลิปหน้าพี่น้องแซ่บหลาย สวัสดีครับ